มาค่ะ เพื่อนๆ ท่านใดยังไม่ได้กินข้าว วันนี้ป้าจ๋าเลี้ยงข้าวต้ม เพราะว่ามีจับไก่ รับจ็อบจับไก่ จะมีเด็กๆ มาถึงประมาณ 10 คนเนาะค่ะ เด็กๆ ประมาณ 10 คนก็น่าจะ ป้าจ๋าใช้กะละมัง ต้องเอิ้นว่ากะละมังเนาะค่ะ ต้องเอิ้นว่ากะละมัง กระเทียมเจียวเองนะคะ หมูยอน้องนิดสกลนครนะคะ ส่งตรงจากสกลนครนะคะ แล้วก็หมู ป้าจ๋าใช้หมู 1 กิโลนะคะ ป้าจ๋าใช้หมูสับ 1 กิโลนะคะ ทำข้าวต้มทรงเครื่องเนาะค่ะ ทำข้าวต้มทรงเครื่องแบบบ้านๆ แต่เราจะมีพริก แล้วก็มีมะนาว มีน้ำส้มให้เพื่อเด็กๆ เขาต้องการเนาะค่ะ บ้านป้าจ๋ากินแบบนั้นนะเพื่อนๆ นี่ ส่วนน้ำสต๊อก เดี๋ยวป้าจ๋าจะทำค้างไว้อีกเนาะค่ะ เพราะว่ากลัวข้าวมันอืดเนาะค่ะเพื่อนๆ กลัวข้าวมันอืดนะคะ ถ้าข้าวอืดแล้วจะไม่อร่อยนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยโรยหน้าไป มาค่ะ นี่นี่นี่ ข้าวต้มทรงเครื่อง ข้าวต้มทรงเครื่องอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ มานะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะ ทำงานวันนี้นะคะ วันนี้เย็นวันนี้ป้าจ๋าจะจับไก่ 3,000 3,000 นะคะ เย็นวันนี้ป้าจ๋าจะจับไก่ 3,000 ป้าจ๋าจะจับไก่ 3,000 นะคะ เย็นวันนี้ นี่ มานะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กินไม่ได้ชิม มากินข้าวต้มทรงเครื่องกับป้าจ๋านะคะ ข้าวต้มหมูบ้านเฮานะจ๊ะ ข้าวต้มหมูเนาะค่ะ ข้าวต้มหมูทำกันแบบง่ายๆ เนาะค่ะ เราจะมีพริก น้ำส้ม น้ำตาลให้อีกทีเผื่อเด็กๆ ต้องการเผ็ดเนาะค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆ ท่านใดยังไม่ได้กินมานะคะ มาค่ะ มาช่วยป้าจ๋าทำงานด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ บ้านเนาะค่ะ ป้าจ๋าต้องขอโทษจริงๆ เนาะค่ะ อาทิตย์นี้ป้าจ๋าต้องขอโทษจริงๆ ป้าจ๋าอาจจะวิ่งตามเพื่อนช้าหน่อยเด้อ อย่าอันนั้นเด้อ อย่าโกรธอย่าเคืองเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ทำเองนะคะ ทำเอง ป้าจ๋าใช้หมู 1 กิโลค่ะ หมูยอน้องนิดครึ่งกิโลนะคะ หมูยอน้องนิด 1 กิโล แต่ป้าจ๋าใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ กระเทียมเจียวเองค่ะ ต้นหอมเราอยู่ในสวนหลังบ้านอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ไปตลาดนะคะ มาค่ะ เพื่อนๆ ท่านใดยังไม่ได้กินมาเพิ่มพลัง เพิ่มพลังแล้วก็สู้การสู้งานต่อไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ สำหรับเลิฟ สำหรับไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ